มาเห็นบรรยากาศงานแต่งของเขาแล้ว เราสองคนจะต้องแบบ
ของเราล่ะคะเป็นยังไงบ้างเตรียมไปถึงไหนแล้ว
ก็ตอนนี้กำลังประกอบจิ๊กซอว์อยู่ครับแต่ละชิ้นเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอามาประกอบกันให้เป็นงาน ก็ตื่นเต้นกังวล ตลอดเวลา นะว่าพอถึงวันงานจริงๆแล้วจะเรียบร้อยสมบูรณ์ทุกอย่างอย่างที่อยากให้เป็นหรือเปล่า เพราะว่าคือผมรู้สึกอย่างหนึ่งนะเวลามีงานแต่งงานของพวกคนในวงการบันเทิงใกล้ๆกันเงี้ย ไม่รู้ใดๆก็ต่างก็มาจะเปรียบเทียบบอกคนนั้นใหญ่กว่าคนนี้เล็กกว่าหรือคนนู้นนั่นนี่แหละผมรู้สึกว่าในส่วนตัวทัศนะส่วนตัวนะคนที่คิดแบบนี้ทุเรศ คืองานแต่งงานก็คือการที่เพื่อนเราแต่งงานเราก็ยินดีที่จะมาอวยพรแล้วก็ทำอวยพรให้เพื่อนมีความสุขที่สุดในวันนั้นๆไม่ว่ามันจะเป็นรูปแบบใดก็ตามฉะนั้นผมว่าเรื่องรูปแบบของงานเนี่ย อย่าถามว่าไอ้ของคุณยังไงของผมยังไงหรืออย่างเงี้ยไม่เกี่ยวเพียงแต่ว่าความพร้อมหรืออะไรเงี้ยผมว่าโอเค นะครับ
ของฝ้ายล่ะคะใกล้วันเข้ามาทีแล้ว
เจ้าสาวเตรียมตัวหนักกว่าเจ้าบ่าวอยู่แล้ว
เตรียมตัวนี่ถ้าเรื่องผิวพรรณหน้าตาอะไรใดๆนี่ตัดทิ้งไปก่อนเลยนะคะ ก็ที่เตรียมมากที่สุดก็คือเตรียมความพร้อมของงานค่ะ เพราะว่ารายละเอียดต่างๆ มันเยอะมาก แล้วก็ เราอยากให้มันออกมาดีที่สุดสำหรับเหมือนที่เราตั้งใจเอาไว้อะไรเงี้ยก็ลุ้นแล้วก็ตื่นเต้นมาก ไม่รู้ว่าวันนั้นจะมาเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ของเรามันแนวปาร์ตี้ปาร์ตี้หน่อยอ่ะมันก็จะมีกิมมิคต่างๆในงาน ซึ่งเป็นพวกรายละเอียดลูกเล่น ซึ่งจะไปพบเห็นได้ในงานแต่งงานของเราในวันนั้น ก็ ไอ้พวกเนี้ยที่กังวลว่ามันจะพร้อมไหมแล้วมันจะทำให้แขกที่มาในงานเนี่ยรู้สึกแบบว่า enjoy สนุกไปกับ wedding party ของเราหรือเปล่าครับ
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะถ้าคาดคะเนประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้
80แล้วกัน80แล้วกันวันนั้นก็คง100นะฮะ
อืม
แล้วสรุปกันหรือยังว่าอยากจะไปฮันนีมูนเลยหรือเปล่าหลังจากแต่งแล้ว
ฮันนีมูนคงทิ้งไว้ก่อนค่ะ ก็รอแบบมีเทศกาลหยุดยาวๆก็ค่อยไปค่ะ ถือว่าไปเที่ยวแล้วกัน แต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่าจะไปไหนกันดีระหว่าง
ไม่รู้สักอย่างหนึ่งเดี๋ยวค่อยว่ากัน ปลายปีฮะเพราะเดี๋ยวต้องทำงานอีกด้วยผมก็ต้องมีละครเรื่องใหม่แล้วกำกับต่อฝ้ายก็มีละครเรื่องใหม่ที่ต้องเล่นด้วย
ใกล้วันเข้ามาแบบนี้มีตื่นเต้นบ้างไหมคะ
สำหรับฝ้ายตื่นเต้นอยู่แล้วค่ะ แล้วยิ่งแบบว่าวันนี้ มางานพี่วุ้นพี่คิดอะไรเงี้ย แล้วเราก็เห็นมาตั้งแต่แรกที่แบบว่าพี่เขาเตรียมงานกันหรืออะไรเงี้ย แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย แล้ววันนี้เขาก็มาถึงแล้วอ่ะเราก็แบบเฮ้ยเดี๋ยวมันจะต้องถึงเราแล้วอะไรเงี้ย
เห็นตั้งแต่จีบกันใหม่ๆอ่ะ
ใช่มันรู้สึกว่าแบบ
เห็นตั้งแต่จีบกันใหม่ๆอ่ะ
เอ้ยแล้วตาเราจะเป็นยังไงบ้างเงี้ย
เห็นก่อนหน้านี้ฝ้ายมีกดดันอะไรอย่างนี้แบบเรื่องเตรียมงานด้วย
ใช่แบบตอนนี้ก็ยังกดดันอยู่ค่ะ เพราะว่าไม่รู้ว่าพอถึงวันงานแล้วบางอย่างมันอาจจะไม่พร้อมก็ได้
อืมแบบนี้มีแอบไปปรึกษาพี่หนุ่มไหมคะกดดันแบบนี้อืม
มันก็บ่นอยู่เรื่อยๆ
ก็บ่นอยู่เรื่อยๆแหละครับก็พอ บางทีผมไม่ทำงานใช่ไหมฮะออกกองกำกับฝ้ายก็จะมีหน้าที่คอยรันประสานงานกับทาง wedding planner แล้วคอยไล่เช็คว่าไอ้นั่นพร้อมไหมไอ้นี่พร้อมไหมไอ้นู่นพร้อมไหมอะไรเงี้ยบางทีมันก็บางอย่างก็ยังไม่พร้อมตรงตามเวลาที่ได้คุยกันไว้ ฝ้ายก็จะแบบว่าเขาก็จะเครียดมากทำไมบอกวันนี้แล้วไม่ใช่วันนี้ทำไมบอกวันนี้แล้วต้องขอไปอีกวันถึงวันนู้นหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะยิ่งทำให้เครียดก็พยายามจะแบบว่าอย่าเพิ่งเครียดมากนะบางทีเขาอาจจะติดขัดแล้วเนี่ยลองคุยกับเขาดูซิหรืออันนี้ก็ว่ากันไปพยายามทำทุกอย่างให้ใจเย็นนะใจเย็นอย่าใจร้อน
อืมแล้วณตอนนี้นะคะยังมีกดดันอยู่ไหม
ก็กดดันอยู่ดีละค่ะ เพราะว่างานเรายังไม่ถึงใช่ไหมคะ ก็กดดันไปเรื่อยๆค่ะจนกว่าจะถึงวันงาน แต่เขาบอกว่าอย่าให้เจ้าสาวแบบเครียดมากอะไรเงี้ยแต่ว่าก็คงเครียดอะ
มันอาจจะเครียดมากเพราะว่าเราเตรียมตัวกันเองตั้งแต่เริ่มต้นนะตั้งแต่แถลงข่าวจนเตรียมทุกอย่าง นะครับมันก็เลยแบบว่าแม้กระทั่งเดินหาของบางชิ้นหรืออะไรเงี้ยฝ้ายก็ไปเดินหาเองก็ไปแจกการ์ดด้วยกันหรือไปทำทุกอย่างด้วยกันมาตลอดอะไรเงี้ยพอมันยิ่งใกล้คือแบบว่าบางทีนะผมว่าคนแต่งงาน เช่นแบบว่าประกาศก่อนแต่งงาน3 เดือนกับประกาศก่อนแต่งงาน6 เดือนเนี่ย6 เดือนเนี่ยเครียดมากเลยนะ
จริงค่ะ มันเหมือนมีเวลาให้เราแบบ รอคอยมามากมากมากอะค่ะ เพราะรายละเอียดแต่ละอย่างเขาจะแบบ
มันกดดันนานกว่า
ไปสรุปใกล้ๆงานจริงๆอะแล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันจะต้องยังไงอะไรยังไง แล้วแบบเราอยากให้มันเสร็จก่อนอะเสร็จก่อนประมาณเดือนนึงเราก็ยังสบายใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าทุกอย่างมันยังไม่เสร็จเลยอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่า เออจริงๆประกาศปุ๊บแต่งปั๊บมันก็ดีเหมือนกันนะ อืมค่ะ
โอเคนะ